สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเก็บหมากยางครับพี่น้องครับ เป็นผลไม้ป่า ที่มีสรรพคุณทางเป็นสมุนไพรพร้อมด้วยครับ ผลกำลังสุกอยู่นะครับ หมากยางครับ ครับ มื้อนี้ก็พามารู้จักหมากยางครับพี่น้องครับ เป็นผลไม้ป่าครับ ที่มีรสเปรี้ยวหวานครับพี่น้องครับ และก็เป็นผลไม้ป่าที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรพร้อมครับ หมากยางครับ มีชื่อท้องถิ่นทั่วไทยต่างๆ ครับ ภาคกลางครับ เรียกคุย เถาคุยครับ ภาษาอีสานเรียกหมากยางครับ ภาษาทั่วไทยมีกะตังกะติ้ว ตังตู้เครือ คุยช้าง คุยหนัง อีคุย เป็นไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็งครับ ขนาดใหญ่ครับ เถาของเขาครับ เถาของเขานี่ใช้ต้มน้ำดื่มครับ ร่วมกับม้ากระทืบโรงครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังครับ เป็นยาอายุวัฒนะครับ ใช้ร่วมกับม้ากระทืบโรงครับ เถาของเขาครับ เถาของหมากยางนี่ครับ ผลสุกครับ มีรสเปรี้ยวหวานครับ เป็นสรรพคุณช่วยหล่อลื่นลำไส้ครับ ช่วยขับถ่ายได้ดีครับ ใช้ต้มน้ำดื่มเถาของเขาครับ เถาของเขาต้มน้ำดื่มร่วมกับม้ากระทืบโรงครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลัง เป็นยาอายุวัฒนะครับ และก็แก้ตับพิการครับพี่น้องครับ เถาของเขาครับ ตำราพื้นบ้านเมืองอุบลครับ ใช้เถาต้มน้ำดื่ม เป็นยาแก้โรคอัมพฤกษ์อัมพาตครับ เถาของเขาครับ เขาเป็นไม้ที่มียางครับ เถาของเขามียางครับ แต่ก็เป็นยางของเขาก็เป็นยาคือกันครับ ลำต้นนี่ทำเป็นสีย้อมผ้าได้ครับพี่น้องครับ นำไปต้มทำสีย้อมผ้าจะได้ผ้าสีแดงครับ ลำต้นของเขาครับ ในประเทศมาเลเซียครับ ใช้รากของหมากยางนี่ครับ ต้มน้ำดื่มครับ เป็นยาแก้ไข้มาลาเรีย แก้โรคดีซ่านครับ ในประเทศมาเลเซียครับ ผลของเขาครับ เหลืองสวยงามครับพี่น้องครับ หวานนะครับ เปรี้ยวหวานครับ เป็นมียางครับ ผลของเขาครับ นี่ครับ หวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยวหวานครับ หวานคล้ายๆ เปรี้ยวหวานคล้ายๆ มะหาดครับพี่น้องครับ คล้ายๆ มะหาดครับ ลูกนี้สุกแล้วครับ หมากยางครับ หรือว่าเถาคุยครับ หมากคุยครับ ลูกนี้ไงครับพี่น้อง กำลังเป็นดอกอยู่ก็มีครับพี่ กำลังเป็นดอกครับ ผลสุกก็มี ผลดิบก็มีครับ ครับ มื้อนี้ก็พามารู้จักหมากยางครับ พี่น้องครับ เป็นผลไม้ป่า ที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรพร้อมครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ ผลสุกแล้วครับนี่
อยากกินหน่วยนี้แม่ มันใหญ่ดีนะ